สวัสดีครับวันนี้เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับ เราพามาดูที่สวยติดน้ำนะครับ ติดกับเขื่อนสันทราย ด้านหลังของที่ดินนะครับจะติดกับน้ำเลยนะครับ มีแนวขอบเขตชัดเจนนะครับมีต้นหมากนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุเรียนนะครับแล้วก็มีกล้วยนะครับ ทุเรียนก็มีต้นเล็กแล้วก็มีต้นใหญ่ประมาณ สักสิบต้นนะครับต้นเล็กสองปีครึ่งประมาณนี้นะครับ ที่เป็นที่สูงนะครับอันนี้จะเป็นที่ราบมาแล้วก็ จะขึ้นเนินไปเลยนะครับสวยวิวดีอากาศดีนะครับ ปลูกบ้านด้านบนนี้ก็สวยนะครับ ติดกับถนน ทางหลวงชนบทนะครับแล้วก็ จะได้ทางซอยนะครับ ซึ่งติดถนนสองด้านนะครับ ด้านหลังของที่ดินนี่ครับก็จะติดกับเขื่อนเลยนะครับ ใกล้กับ สันทรายรีสอร์ทประมาณสองกิโลนะครับใกล้กับเซเว่น คลองพลูสองกิโลนะครับ เหมาะแก่การ ทำรีสอร์ทร้านอาหารได้ครับผม ปลูกบ้านพักอาศัยพักผ่อนนะครับได้เลยครับ นี่นะครับ เราจะพาเดินไปดูนะครับ ด้านบน ในพื้นที่นะครับก็จะมีบ้านอยู่สองหลังนะครับ จะอยู่ด้านหน้าของสวน นะครับ ผมจะพา ดูด้านนี้นะครับ ถ้ามองจากด้านบนลงมานะครับ วิวดีมากนะครับเห็นน้ำ ด้านนี้ก็จะติดถนนเลยนะครับ เป็นถนน สาธารณะถนนทางหลวงชนบทนะครับ มีเสาไฟนะครับ ที่สูงอยู่บนเนินนะครับ ปลูกบ้านพักอาศัยนี่สวยเลยนะครับ วิวดีวิวดีอากาศดี นะครับตรงนี้ มองเห็นวิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิวเขาแล้วก็วิวแหล่งน้ำนะครับ แปลงนี้เนื้อที่อยู่ที่หกไร่ หนึ่งงานสี่สิบเก้าตารางวานะครับผม ขายอยู่ที่ไร่ละสองล้านสองนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับที่เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก แปด เก้า แปด เก้า ห้า สวัสดีครับ